เบิดปานใดข้อยก็ซื้อมาไว้แต่ก่อนขวดละ 40เดี๋ยวนี้65 บาทเนาะน้ำหวานฮีโร่บอย ข้อยกินบ่ขาดสายเทื่อกินดู๋ดู๋ยามนั้นข้อยก็มากิน ข้อยก็ซื้อมากินเรื่อยน้ำหวานฮีโร่บอย บ่ขาดในครัวจักเทื่อดอกเบิดปานใดก็ซื้อมาไว้บัดนั้น ข้อยเลยรีวิวบ่ได้ดอกแนวอันเขาเจ้ามาจ้างแต่ละอันจ้างแนวตั้งแต่ข้อยบ่กินพู้น บ่ได้สิไปอั่นรีวิวได้ ถูกกินซื่อๆก็วินหมองแหม <laughs> ได้ข้อยสิไปกินได้ <laughs> สิไปรีวิวได้จั่งใด <laughs> ตั้งแต่ครีมก็บ่ทาหน้าจักเที่ยว่ารีวิวบ่ได้แล้ว <laughs> รีวิวนำเขาบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย บอกให้ไปจ้างผู้อื่นซะผู้เขาใช้ครีมหลายๆผู้เขาหน้าขาวๆอั่น ข้อยบ่ได้อันนั้นเนาะแต่ว่าก็เป็นหยังบุญอยู่พี่น้อง ข้อยอันนั้น มีลูกเข้าท้องข้อยบ่เคยเป็นฝ้าจักเที่ยอั่นนำหมู่นี้ตกกะญ้อนมันเป็นปกติของคนเฒ่าซื่อเนาะตกกะ ข้อยบ่เป็นฝ้าจักเที่ยแหม ผู้ลางคนเขาเจ้าลูกเข้าท้องเลือดยางบ่มีเขาเจ้าเป็นฝ้าหน้าดำปื้อๆอยู่ ข้อยเป็นหยังบุญอยู่ข้อยบ่เป็นฝ้าจักเที่ยแต่พัดมื้อเกิดจนว่าฮอดข้อยเฒ่าปานนี้ล่ะ บ่เคยเป็นจักเที่ย อันตกกะมันเป็นธรรมดาอยู่พี่แขนข้อยก็ยังตกกะ บ่เป็นฝ้าบ่เป็นหยังจักเที่ยไคอยู่เป็นหยังบุญ ก็เลยอันนั่นเลยเฮ็ดให้หน้าเรา บ่นั่นข้อยก็บ่ได้ทาครีมทาหยังดอกข้อยทาแต่แป้งธรรมดาเอาแต่มันสิเป็นจั่งใดเอาโลดเพราะว่าเราเฒ่าแล้ว แต่กี้ก็เป็นน้อยเป็นหนุ่มมาเราก็ใช้ธรรมชาติเนาะใช้ธรรมชาติ เขาสมัยแต่กี้หมู่เดียวกันเขาไปหาใช้ครีมกวนอิมว่าซั้นจนวินหัว หน้าเหลี่ยมพาบๆอยู่หน้างามหน้านวลว่าซั้นข้อยก็บ่เฮ็ดนำเขาดอกข้อยเหนียวหน้า แต่ทาลิปสติกข้อยก็ทาบ่ค่อยได้ปานใดดอกข้อยก็ทาอยู่เป็นบางครั้งบางคราวแต่ว่าทาแล้วน้ำลายข้อยเหยดู๋ น้ำลายเหยแล้วบัดนี้ข้อยมักสิเลียกินข้อยก็เลยย้านมันเป็นอันตรายข้อยเลยบ่นั่น ข้อยก็เลยบ่ค่อยได้ใช้เครื่องสำอางปานใด มันเป็นจั่งซี้ล่ะ ก่อนนั้นผู้ลางคนเขาทาโอ๊ยปากเขามันเขากินหยังได้ว่าซั้นเจ้าของเป็นจั่งซั้น แลบลิ้นปานงู คันยามใส่หยังทาปากแหน่ <laughs> ข้อยเลยเว้านำเขา <laughs> ข้อยไปถ่ายรูปลง YouTube แหมอันข้อยอั่นนุ่งชุด อั่นกระโปรงไปล้างส้วมข้อยก็มานั่งอยู่โซฟาอั่นคุณหมอแล้วข้อยก็เลยเซลฟีเจ้าของซื่อๆแหม รูปออกมาปานว่าข้อยแต่งหน้าแต่งตาโลดปากแดงจ้อยว้อยอยู่ข้อยเลยว่าเอ้าคือเข้าท่าดีแท้ <laughs> กล้องอันนั้นแหมงามๆ <laughs> ข้อยก็เลยลงใส่โปรไฟล์ <laughs> ไปลงใส่โปรไฟล์นั่นนี่พี่น้อง ตอนนั้นก็50กว่าแล้วล่ะ 50กว่าปีแล้วตอนนั้น เลยเอาลงโปรไฟล์ก็เลยเฮ็ดเป็นนั่นสัญลักษณ์ไปจั่งซั้น โอ้ย เหลื่อมตาเด้พี่น้อง มองกล้องก็สิบ่ได้เด้ลุงมิตรเอ้ย ข้อยก็ได้ จักเป็นแนวใดดอก ตาข้อยก็เลยสิบอดย้อน ข้อยเหลื่อมตาแฮง บ่ทันได้ มื้อคืนนี่ข้อยก็บ่ได้ขึ้นไลฟ์จักช่อง <laughs> มื้อคืนนี่ข้อยอยากนอนแฮง <laughs> ข้อยอยากนอนแฮง เฮ็ดคลิปข้อยก็ฮอดแต่บ่ได้เฮ็ดลง <laughs> ฮอดแต่มาลงคลิปมื้อเช้านี่อันหนึ่ง ข้อยอยากนอนแฮงหลายแหม เฮ็ดเวียกเมื่อยแล้วข้อยก็อยากนอน อยากนอน กินยาแล้วก็อยากนอน เฮ็ดบ่ได้ เว้าแล้วก็สิลิ้นรัว มันอยากนอนแฮง เทิงตาก็บ่ค่อยดี คันว่าอยากนอนบ่เห็นหุ่งอิหยังเลยแหละ ข้อยก็เลยนอนเลยมื้อคืนนี้ ลางมื้อนอนข้อยฮอดแต่บ่ปิดฮอดไฟเขา ข้อยหลับหนีจากไฟฟ้าข้อยบ่ปิด นอนประจำเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้จักว่าเป็นหยังข้อยนอนไวไว แต่กี้นี่ข้อยบ่นอนไวเด้ ฮอดยามนอนข้อยก็บ่นอน ตาแข็งแงนแงอยู่ ลุก อันนั้น ลางเทื่อข้อยบ่นอนจนสอดแจ้ง ข้อยก็กลับมาเฮ็ดเวียกเสยพู้นเด้ บัดคุมื้อนี้ ว่าตั้งแต่ค่ำมาข้อยอยากนอนโลด